ท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาอยู่ที่ วัดพระอาจารย์สายเขมรนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะตัวเลขของพระอาจารย์นะคะ เข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะท่านใดที่ได้เบิ่งแอดนะคะไลฟ์สดนะคะเมื่อเศร้าหวยออกนะคะ เก้าหก ตรงๆแล้วก็ศูนย์สอง ตรงๆนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนเนาะค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะคะ ว่าพระอาจารย์สายเขมรเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้แล้วเบิ่งดีๆเด้อค่ะมื้อนี้นะคะพระอาจารย์เพิ่นว่า ให้เม็ดเดียวตัวเดียวก็ได้ว่าสั่นค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเบิ่งนำกันพระอาจารย์เพิ่นจะ วงกลมจะเน้นตัวเลขตัวใดให้นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะค่ะ
วงกลมแม่นบ่ นะวงกลมแม่นบ่งวดนี้
ค่ะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะขอคนละ หนึ่งแชร์นะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ
พ่อแกต้องผีจี้
ภาพสัญญาณชัดปะเนาะค่ะท่านผู้ชมตอนนี้สัญญาณชัดไหมคะ วัดพระอาจารย์ก็จะอยู่ในป่าเนาะค่ะอยู่กลางป่านะคะขันภาพบ่ชัดต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดคลิปนะคะเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งอีก ครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ แอดก็ขึ้นสดนะคะให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศสดๆเนาะค่ะ
เก้าหกวันไหนวงกลมไหน จำได้บ่ เมื่อกันจำได้บ่นี่วงกลม วงกลมแค่สามตัวงวดก่อนเนาะ
กราบนมัสการค่ะ
เอ๊ะเอาจะเดินก่อน โอ้ยว่ามันสิบ่มาว่ามันนั่นหอยเขาง่ายเบิดเลย <laughs>
มาค่ะมา
ว่ามันหอยเขาง่ายมีจริงจริง
ฟังทางนั้นเพิ่น
อ่า
บวงสรวงค่ะก็เลย
อืมเบิ่งอยู่เบิ่ง
แล้วงานบวงสรวงก็มาทางนี้เนาะค่ะ
อ่า เอาอย่าไปเสียดายมันเด้อนี่คือมันออกตัว <laughs>
พระอาจารย์ว่าอย่าเสียดายว่าสั่นค่ะวันนี้แห้งสิคัก
เออ เอออย่าไปเสียดายมัน ออกตัวได้เฮ็ดจังได อืม
เมืองตัวแดงจึ้งครึ่ง
อ่าอยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมวงตัวไหนออกตัวนั้นเห็นบ่ <laughs> ศูนย์หกกับศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
อ่าเก้าหกกับเก้าหกแล้ววันนี้ นะเบิ่งงวดสิมา แต่ว่ามันคือ ลอตเตอรี่เบิดแล้ว
อืมผู้ผู้เพิ่นผู้สิ
ผู้สิมัน
ผู้รางวัลสิเป็นของเพิ่นกับนั่นคือเก่าล่ะค่ะ
อืมอ่า
ได้คือเก่าเนาะ
ดวงดีเนาะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นสิดวง
ขั้นดวงดี
อันอันนี้ของใคร
ดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดของสอพาโชคสอพารวย
อืม
channel ครับ
พระอาจารย์เพิ่นว่าพากัน
เมื่อนี้มาที่
ขึ้นเงียบแท้ว่าซั่น
พระอาจารย์สาย
อืม
เมื่อนั้นมาเ
เขมรครับเมื่อนี้
มิดซีดีเด้
จอฝนพายุเข้าคัก
มาตามหาแนวทางครับ
ก็เลย
ค่ะ
พี่น้องที่เรา
ถอย
ก็เลยได้ถอย
สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ
อืม
ของพระอาจารย์สายเขมรครับผู้สายเขมรเขาทั้งล่างทั้งบนเลยครับมาวันนี้สองกับข้าวที่ข้างนอก
ที่จริงมาจะฮอดแล้วเนาะ บ่ <laughs> ได้ถอยขึ้น
ถุงเข่าก็ได้เอาขึ้น
ประกาศนะครับตามมาครับ
อันนี้มันที่สิบเอ็ด
ค่ายโยนบ่อันเปียกเมื่อนั้น
ตามมาครับพี่น้องครับไปตาม
ลมแรงโพด
นัดนัดหมู่ไว้วันที่สิบสองแบบนี้นะ
อาจารย์กันครับ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ๋อที่จริงพระอาจารย์ว่าจะปล่อยวันที่สิบสองบ่ค่ะ
แม่น
ที่สองท่านช่องครับมาแล้วหนึ่งท่านครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ปล่อยสิบสอง ตากแดดดันบ่
สองท่านครับ ไปเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นักกันครับ
ยังไงเปียกอยู่ปุ้ยๆแต่ตอน โอ้ย ผู้คนโก้ผู้ยินแห้ง แค่นั้นว่าเขาขี่รถมาก็ได้โอ้ยไปเก่งว่าว่า เงินกันนอนข้างหลัง
อ๋ออันนี้อันอันนี้อีหยังเนี่ยค่ะพระอาจารย์
ฮะเอออันนี้ทูบนี่จุดเบิ่งนึงนี่จุดเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
นี่นี่
เอาเอาไปเบิ่งห้าน้อยหื้อเล่า อ่าให้เรียกง่ายซื้อก็ซื้อเด้อ
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เอออ้าวสาธุสาธุ มิตรชีดี อ่าพศผ้า
โชคครับสอพาโชคสอพารวยครับ
โชคเด้ อ่ะยามใดสิพาด้วยจักเทื่อเด้
<laughs> รวยอยู่พ่อปานนั้น
งวดนี้ล่ะค่ะงวดนี้
วันนี้รวยแน่นอน
วันนี้บ่อ่า วันนี้เอาวันนี้รวยก็รวยซั่นแหล้วเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็คนหมุนอยู่บางกอกเนาะ คนบอกอยู่กลางป่า แต่ฮอดวันที่สิบหกแท้ๆนี่คนคนอ่า คนหมุนอยู่บางกอก วันที่วันที่สิบหกได้มือวันที่ออกกันบ่
ค่ะ
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กองฉลากได้บัดนะ <laughs> วันที่สิบหก อ่า เอาพศพากันแย่งว่าว่ากัก อ่ะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นอยู่ในหันล่ะ
เห็นบ่
อ่าเห็นบ่ แต่เก่าก็โอ้ใจได้แต่เพิ่นไปซื้อแปดศูนย์เพิ่นเนาะส่องเพิ่นมาว่าหนึ่งเนาะตัดตัวไหนซื้อตัวนั้น <laughs> แปดศูนย์มาวัดไงเด้
เออ
เออ
เพราะว่าเคยจับตอนนั้นพระอาจารย์ว่าตัดตัวไหนออกตัวนั้นเนาะค่ะ
เห็นเห็นครับ
เออเอาตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงมาแล้วล่ะเออเริ่มสิเที่ยงเข้ามาแล้วบ่ายเข้าไปเรื่อยๆแล้วเอ้า
ตัดตัวไหนออกตัวนั่นตี
อ่ะ อ่า
ปันนี้วงกลมตัวไหนออกตัวนั้น
อ่าอ่าจำนี่เด้อตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาย้อนหลังเลย ในช่องตารางสี่เหลี่ยม อ่ะ เห็นบ่
ครับ อาจารย์เพิ่นเอา
แต่ตีตีไอ้เบิ่ง
สถิติเก่า
สถิติมาให้เบิ่งครับ
อืม อ่าบัดผ่านไป อ่างวดงวดที่มันออกเก้าหกวงกลมวงกลมวงกลมอยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมก็วงเก้าหกให้ แต่ว่างวดนี้ พุ่นละตัวบ่มักตัดติเบิดดอกเห็นบ่ อ่าหนึ่งมิถุนาหกห้าเอ้ยสิบหกนะ สิบหกมิถุนาหกห้า มักตัวใดเก่า พอใน เลขตารางก็คือเรา มักตัวใดเก่า ชอบก็จัดไปคัดกับผ่านออก
บ่
เลขไอ้นั่นเบิ่งบ่ เลขที่สวดเอาไอ้
เลขน้ำตาเทียนบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เอาไอ้
มาถามเรา
ว่าที่ได้สองศูนย์หั่น
ระวังไม่ได้เก็บ
เอาเลขเตารีดเด้ เลขเตารีด
เลข
เอาเลขเตารีดมาสวดแต่มันออก
เลข
มันเลขเก้าหกกับศูนย์สองเลขเตารีด
เลขเตารีดค่ะเตารีดเก้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นเตารีด เตารีด หัวไก่ เตารีดหัวไก่ เตารีดหัวไก่แต่ว่าก็เตารีดหัวไก่เก้าหู้ ก็เลยฟันไปเพิ่นคงอยู่ท้ายว่าเตารีดหัวไก่มันก็เป็นเก้าหกหกเก้าคนแล้วก็เลยว่านะ เอานี่จับให้เพิ่นเบิ่งนี่งวดนี้เด้อนี่เด้อ จับเอานี่งวดนี้นี่แย่งเพิ่นเบิ่งแกะไว้พร้อม อ่านี่งวดนี้นี่
ห้าศูนย์สามหก
เออเฮากับไปสลับกันเอา
ศูนย์สามหกแต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นหรอกเห็นแต่โทรศัพท์
อ่านั่นน่ะ
อืม
หกกับเก้าให้ระวังเนาะค่ะ
อ่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเฮาก็ระวัง เห็นบ่ เนี่ยเลขเตารีด เบิ่งเอา
เด็กเตารีดเตี้ยจาน
อ่าเขาเขียนไว้น้ำเขียนใส่กระดาษ
ห้าศูนย์สามหก
อ่าศูนย์สามหกเอากระดาษเขียนไว้อันนี้เลขเตารีดเพราะว่างวดก่อน งวดก่อนมันได้เก้าหกกับศูนย์สอง เลขเตารีด สองศูนย์ก็ได้จับมันเพราะว่าถ้าสวนอะไรกับศูนย์มากสวดวันนี้ก็ได้ศูนย์อีกเลยเห็นไหม
เดี๋ยวนี้เห็นบ่ดี
ห้าศูนย์สามหกเตี้ยจานครับ
ห้าศูนย์สามหก น่ะอยู่แน่น่ะ เบิ่งว่านำแต่ว่าก็จับคู่ไว้แล้วล่ะ
อันนี้ซ่องหาหมื่นนั่นบ่ครับอาจารย์ข้างใน
แม่น คือกัน อันเก่าคือกัน หนึ่ง สิบหกพฤษภาก็คือกัน
ครับ
อ่าหนึ่งมิถุนาก็คือกันลงไปเนี่ยอันนี้ก็คือกัน
ครับมือนั้นมาไทยตัวนี้มาไทยอยู่ข้างใต้นอกจากเนาะไทย
อ่า นี่ตัวนี้เนาะ
นี่ครับสถิติครับ
อ่าบัดนี้ก็มามาเมื่อนึงก็เข้าอีกแล้วเนาะ
ครับ หนึ่งมิถุนา
อันนี้ก็ อ่ากับวงกลมให้ในแต่ล่างกับวงกลมให้แค่สามตัวเนาะแต่งวดศูนย์หกวงกลมให้สี่ตัวเนาะ
ครับวงกลมให้ครับในตาราง ครับ ครับ
งวดหนึ่งมิถุนากับวงกลมให้นี่แหละ
ครับแม่นครับ
วงกลมให้สามตัวแต่ว่างวดนี้มานี่กับวงกลมให้แล้วนี่ วงกลมให้สี่ตัวคือเขา
วงกลมให้สี่ตัว
อ่า แต่ก็มีตัวตัดออกอยู่ดอก ใส่ดูที่เบื้องน้ำ
ซึ่งกากบาทในตัดที่หมดบ่อาจารย์นั่น
แม่นคืออาจารย์บ่มักในการส่วนตัวของอาจารย์ อาจารย์
แต่ว่าพี่น้องสิไปจับได้เนาะ
อ่า โอ้อย่าไปซื้อมันพี่น้องจุ่มกากบาทดอกเสียเงินถิ่มซื่อ
ครับ พระอาจารย์คอร์สตัวนั้นนั่นนะคะตัวนั้นชุดเต็มแมันบ่ค่ะ
แม่นอันชุดเต็ม
สิบ
ตัว
อืมชุด
สิบหก
นี้ชุดเต็ม
เต็ม
อ๋อ อันนี้อีกอย่างเนาะนี่ค่ะ
อันเดียวกัน
โอ้
อืม นี่ชุดเต็ม
ชุดเต็ม
อ่า เห็นบ่นี่กล้องบ่เห็นบ่
อ๋อนั่นน่ะ อ่ะ แล้วตัวเลขถอดออกมาแล้วอันบ่อาจารย์เนี่ยนะฮัน
เออถอดออกมาไว้
อืมถอดออกมาแล้วว่าเป็นหยัง
อันนี้เตารีดเด้อตัวนี้เตารีด เตารีดเฮาแคปไว้เตารีดเฮาแคปหน้าจอไว้เอาแคปหน้าจอไว้กันส่วนนั้น
ห้าศูนย์สามหกเนาะ
บัดนี้ อ่าห้าศูนย์สามหกบัดนี้สิเอาเลขเอาเลขนั่นให้เบิ่งเด้บัดนี้ เลขไอ้สวดเงินห้างเงินข้องูสิงงูสิงสองหัวน่ะ
อืม
เอองูสิงสองหัวสิได้จดสิได้เอาให้เบิ่งอันนี้งูสิงสองหัวนี่ อืม ตีไปได้แล้ว ห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดแปดห้ากับศูนย์เจ็ด
อืมเอาตีไปเอา
โอ้อันนี้ชัด
อ่านี่เด้อ นี่เงิน
ห้าแปดก็ได้เป็นหาสามมันบ่ค่ะ
จักแล้วมันบ่ตัวกันเฮ็ดจั่งใด
มันโลตัวกันมาสั่นแล้วว่า
อ่าพอมันงูงูสิงสองหัวเด้เพิ่นมาสวนเป็นเงินห้างงูสิงสองหัวมันก็ได้สองหัวคือกันบัด มัน <laughs> อยู่หัวขึ้นหัวลง
เพราะว่าบางบางคนเห็นเคยเห็นมันเขียนเลขสามมันสิขอดขอดหัวแล้วก็มาขอดหัวนี่จังซี่นะค่ะบางบางหม่อง
แล้วกลางมันคือบ่อยากบัดนี้
แต่ว่าก็ บ่รู้แต่ว่าก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
อ่า
เบิ่งจังหนึ่งก็คือเลขสามแต่ว่าเบิ่งแบบหนึ่งก็คือก็เป็นเลขแปด
อืม อืม
เดี๋ยวพระอาจารย์ดับแล้วค่ะ
นี่แหละ มันก็แคปเอาไปไว้เบิ่งเราก็ลงไปเป็นจอเตา
ใช่อันอันนี้เป็นน้ำตาเทียนให้พิจารณาเบิ่งนำเนาะค่ะ
อ่าน้ำตาเทียนอันนี้เงินห้างเด้องูสิงสองหัว
ค่ะ
งูสิงสองหัว
อ่าเป็นเงินราง
เงินรางคองูสิง
อ่าเงินรางของงูสิง อืม ตัวนี้เป็นไอ้ เตารีด หัวไก่เก้ารู
ตัวรีดเตารีดหัวไก่เก้ารู
อ่าแต่ งวดที่วันที่หนึ่งสวดไปแล้วได้ เก้าหกกับสองศูนย์ ลงไปให้แล้วแต่งวดนี้สวดต่องวดเป็นงวดที่สอง
งวดนี้เป็นงวดที่สอง
แมนอันนี้เป็นงวดที่สอง แต่
ห้าศูนย์สามหก
อ่าห้าศูนย์สามหกแต่ตัวนี้สวดงวดแรก อ่า
เงินห้างนี่เป็นงวดแรกเนาะค่ะ
งวดแรกของเงินห้าง
พระอาจารย์แปลกมาเป็นห้าแปดกับศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
อ่าก็เอาแต่เฮาสิใส่ดุลพินิจเบิ่งแต่ว่าก็สรุปให้แล้วก็คือ มักไปสู่โตแต่ว่าก็ตัดออกคือโต
ถ้าเป็นศูนย์สามแม่นว่าอาจารย์ศูนย์สามก็แม่นบ่ครับ
ฮะ ใช่ล่ะ
ศูนย์สามแม่นบ่เป็นศูนย์สามได้บ่
ก็เอาแต่สิพิจารณาศูนย์สามก็ตัดทิ้งแล้วศูนย์สาม
โอ้อาจารย์ตัดแล้ว
มันดังคักกว่า
เอาอาจารย์ตัดตัวใดก็สิเอาตัวนั้นแล้วไปซื้อบัดนี้
ฮะ ฮะ
ล้างงวดบางเรื่องกับครอบวางสั้นละติพระอาจารย์ว่า
เออ อย่าอย่าไปซื้อกันตัวออกแล้วออกแล้วมันบอกมันอ่า นี่แหละเห็นเด้อ
ตัว
อ๋อจับเอาเบิ่ง
เอาอันนั้นเลขในตาราง
นะครับ
อันนี้เป็นเลขอันใดคะพระอาจารย์
อันนี้เลขงวดนี้ วันที่สิบหกมิถุนาที่ตัดออกเบิดแล้วอยู่ในนี่ทุกตัว อ่า
ก็คือตัวนี้ตัวสรุปมาค่ะ
สรุปสรุปตัวนั้นน่ะ
อ๋อ อันนั้นเป็นเลขวิ่งเลข
ให้ให้ ให้สัง
ตารางเนาะ
ให้สังเกตเบิ่งเด้อบ่นี้เด้อสิบอกเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง งวดวันที่สิบหก พฤษภาหกห้า บนวิ่งเก้ากับศูนย์ล่างวิ่งห้ากับหกออกศูนย์หกเนาะมาน้ำกัน
ค่ะ
อ่า แล้วงวดวันที่หนึ่งมิถุนาวิ่งเก้ากับหกเอ้ยวิ่งเก้ากับศูนย์ห้ากับหกแม่นบ่ มาตัวเดิม ออกเก้าหก แล้ววันที่ สิบหกมิถุนาวิ่งเก้ากับศูนย์ห้ากับหกเหมือนเดิม
เอา
เอา
อ่ะ
ตัวเก้าต้น
เป็นเลขตัวเก่าอาจารย์
เลขตัวเก้าต้น
ฮะ อ่า บนนี้จากตัวเก่าเด้เลข
อืม
อ่าได้ตัวเก่า เพราะว่ามันมา ได้เลขตัวเก่ามา ประมูลมาได้เก้ากับศูนย์ประมูลมาได้ห้ากับหก เลขที่จะออกได้อยู่ ตืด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  ศูนย์หก
อืม
ตัวเก่า
ศูนย์หกกับหกสาม คือความรู้สึกส่วนตัวเด้ออยู่ในส่วนตัวอาจารย์
ครับ แต่ว่าอาจารย์จับคู่ไว้ทั้งนี้มันสิมีหกสามเก้าสาม
เออ
หกเจ็ด
อ่า
กับเจ็ดห้าบ่อาจารย์ตัวหนึ่งเจ็ดห้าบ่ตัวหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์แต่ตัดออกหมดแล้วเหลือหก
ฮะ มันมัน เออมันมันมีเก้าเจ็ดกับเจ็ดห้า
หกสามตัวเดียว
ก็ได้ตัดออกไก่มันเหลือแต่หกสามเหลือแต่หกสามกับศูนย์หก
หกสามกับหกศูนย์กับศูนย์หก
อ่านี่ศูนย์หกแต่ว่าอาจารย์กลับเอาเป็นศูนย์หกเพราะตอนนั้นลงไปชุดเต็ม แต่ว่าอยู่นี่ ไม่มีบนมีล่างชุดเต็มบนเต็มล่าง ภายในเจ็ดชุดนี้ออกทั้งบนทั้งล่าง
มีแปดห้าแปดเก้าหกสามศูนย์สี่
อ่า
ศูนย์หกเก้าห้า มีอยู่เจ็ดหาง
อ่า
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง ตัวใดวงกลมให้ก็ค่อยกันเอาไป ตัวใดเน้นก็เอาไป เอาไปชุดเต็มแต่ว่าการสรุปให้อยู่ในนี่มีอยู่สามชุดมีอยู่สามคู่ ถูกทั้งบนทั้งล่างมีอยู่สามคู่
สามคู่สามหาง
อยู่ในเจ็ดชุดนี่นะ ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างสามชุด สำหรับผู้งบหลายเด้อ เอฟ ซี เอ็นมินผู้ออกไม่ออก ผู้งบหลายเหรียญไปเลขเจ็ดชุด ไม่ต้องกลับ แมนหมดแล้ว
ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ถูกทั้งบนทั้งล่างไม่ต้องกลับมันแมนหมดแล้ว
เรียกแล้วอาจารย์ถามมันแม่นกับแม่นเลื่อนเลยอาจารย์
อ่า เนาะ เอาแต่ใส่ดุลพินิจเบิ่ง
มันก็เต็มเลย
ถ้ามันเป็นจังบุญเฮา
ครับมันก็แล้วแต่โชควาสนาเนาะ
อืม
ทุกอย่างต้องอาศัยโชควาสนา
อ่า เห็นกันเบิดจุอันบ่กล้องเห็นกันเบิดทุกอย่างนี้เนาะ
ครับ เห็นอยู่
บาทนี้เด้อ ชอบในการส่วนตัว วงกลมตัวใดออกตัวนั้นแต่วงกลมสี่ตัวมันนี่เลขกองสลากข้างบนออกคู่หนึงข้างล่างออกคู่หนึงแน่นอนมา
ครับ
แต่อาจารย์แบบมักสี่คู่แต่อาจารย์มัก ชอบส่วนตัวชอบส่วนตัวในการส่วนตัวมีอยู่สองคู่ในวงกลม สี่ตัวนี้ นะ ที่หมึกแดงบ่
ลูกแดงมีอยู่อาจารย์
บ่ ส่วนตัวเด้อ
ชอบเป็นการส่วนตัวคือหกกับสาม เมื่อเพิ่นสิว่าอาจารย์ขีดขาดิครับ
เออก็จะซื้อ
ให้เพิ่นว่าขีดขาโลดเพิ่นจังสิซื้อ
เออ เพราะว่าเลขสวดเราไปตรง เลข คำนวณไว้มันไปตรงกับเลขสวด
สองคู่นี่
เริ่ม ก็เลยมั่นใจครับ ตรงกับเลขเงินห้าง ตรงกับเลขเงินห้าง ก็สิมั่นใจ จับตาดูให้ดีในซองห้าหมื่น <laughs> จะเกิดอะไรขึ้น <laughs> งวดที่ผ่านมา
โอ้คือเข้ากันคักแต่ละเนอะ
ฮะ งวดที่ผ่านมาเห็นไหม
ตัวเดียวกันเนาะ
งวดวันที่สิบหกนะครับอาจารย์
อ่าสิบหกพฤษภาเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันแต่วงกลมไปนี่ คือศูนย์หกจับตาดูเด้อ อ่าเดี๋ยวจีนี่สรุปให้ อ่าเลขวิ่งเลขวิ่งก็ได้เก้า เก้ากับศูนย์ห้ากับหก งวดที่หนึ่งมิถุนาได้เก้ากับศูนย์ห้ากับหกวงกลมไปที่ศูนย์เก้าหกมันวะตรงกลาง งวดนี้ก็ได้เลขวิ่งได้ประมูลได้เก้ากับศูนย์ห้ากับหกวงกลมไปที่แต่เฉวงกลมถือสงวดกับว่าแมนเด้ <laughs> วงกลมถึงน้องมันก็ดีตรงโพดอาจารย์ที่เตะว่าพี่บัดเนี่ย ดูด้านข้างเด้อเนี่ยเห็นมั้ยมันจะอยู่ด้านข้าง อ่า
ศูนย์หก
ตัวตัวนี้ก็บ่ปานใดดอกอย่าให้วงกลมถือสงวดหลายเถียววงกลมถือข้างล่างบัดเนี่ยศูนย์หกกับหกสามนี่ได้ให้ล่ะ อย่าให้เฮ็ดถือสงวดหลายวงกลมถือแต่ว่าให้ถืออยู่ดอกเลขนะจะได้เงินบ่เงินแต่มันสิออกตัวใดท่านล่ะ คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าเนี่ยเนาะไอ้เนาะ
เลขถืออยู่ที่อาจารย์
นี่ถืออยู่ตั้งว่าคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าอืม อ่าไปเพิ่นเบิ่ง
ดึงทั้งนี้จักหน่อย
แจงใส่เอาแจงใส่ ว่าสิ มาใกล้ๆใกล้ๆสิบสองสิบสามสิสรุปให้ถึงสามตัวโดดเนาะ
มื้อนี้ก็ใกล้แล้วก็สรุปโลดค่ะ
ก็
มื้อนี้ก็สิบเอ็ด
ก็บ่ถือดอกมื้อนึงหั่น มักแห้งหลาย หนึ่งเก้าหกบ่มาดอกตัดหนึ่งทีนี้ <laughs> ใส่เก้าเก้าหกตามพ่อใหญ่แปะเนี่ยพ่อออกแปะ อาจารย์มักถึงหวยมันก็เก้าเก้าหกกันแล้วใช่ไหมหนึ่งคือบ่ใส่อะไรโอ้ยบ่มักหนึ่งเลย <laughs> เลขวิ่งเข้ามาได้แปดเก้าหนึ่งแม่นบ่
อืม
พูดน่ะเพิ่นน่ะเลขวิ่งไอ้เลขหลักร้อยเพิ่นไปจับแปดกับเก้าอาจารย์จับเก้าใช่ไหม ว่านี่เลขหลักร้อยได้ เลขหลักร้อยมี สี่ห้าเจ็ดเด้อหลักร้อยเด้อ หลักร้อยวันนี้ได้
มีสี่มีห้ามีเจ็ดหลักร้อย
อ่าหลักร้อยมีสี่มีห้ามีเจ็ด
อืม
หลักร้อยมีสี่มีห้ามีเจ็ด เอาไปจับใส่รถอยู่นั่นนี่แหละ
โอ้
เอาไปจับใส่เอา เห็นว่าตัวบ่วงกลมก็พากันเอาในเด้อ เอฟ ซี มินเด้อฉลากกินแบ่งย่างไกลทางจับเอาโลดบ่ให้ดอกละ
เย็บไปนะที่อาจารย์
อ่า จับไว้นำบ่ให้ดอกรางวัลที่หกน่ะสิให้ฮอดรางวัลที่ห้าพอ <laughs> สิให้ฮอดรางวัลที่ห้าพอรางวัลที่หกบ่ให้
แปดห้าหกสามศูนย์หกเก้าห้าห้าเจ็ดศูนย์สี่
อ่า อืม
แปดเก้า
อ่า อืม
รับรอง
ฮะ
รับรองเป๊ะทั้งบนทั้งล่าง
โอ้บ่บ่มีผ้า
แม่นางจักงวดละสามแล้ว
คัน ฮะแม่นาง
สามแล้วแต่บ่ถือ
อย่าซื้อ <laughs> เอาไว้เบิ่ง <laughs> เอาไว้เบิ่งเอาไว้เบิ่ง นะ เอาไว้ไปเบิ่ง
ไว้ถ้าแนมบ่ยามเฮานั่นโยนเพิ่นเป็นแนวใหม่ซั่นนี่แม่นเหรอ
เอ อ โยนเอาแต่แม่นี่คันจับคู่ให้แล้วนี่ อ่า
อยากเฮ็ดคู่นี่
โอ้ยให้ซื้อเอาสองสามคู่เท่านั้นเด้ซื้อสองคู่เท่านั้นแล้วบ่ไปซื้อหลายตัวเด้ล่ะ อืม ก็ให้ซื้อแต่ซุมขี้ชี้ให้เท่านั้นตัว สำหรับผู้งบหน่อย
อืม
อ่า
เอา
คันสีเขามาไว้ให้แล้วก็เอาไว้แต่ ในเราจักเครื่องหนึงซึ่งก็ ขายไปซื้อเลข <laughs> อ่าแม่นบ่ซั่นน่ะ
ต้องเอา
ขายไปซื้อเลขพอดีก็ตัวย่ำหน้าพอดีเออนับไว้จัก
เล็กน้อยก็สิได้เข้าไม้แล้วที่อาจารย์
เออเดี๋ยวก็ได้ข้าวใหม่มากินแล้ว
มันแพงเขาถึงที่พระอาจารย์เลย
อ่ะ บ่เป็นหยังขอแต่เรามีข้าวกินยังว่าอ่า
แม่น
อ่าขอแต่เรามีข้าวกินอย่างแพงจังมันขอแต่ว่าอย่าขาดข้าว เออ
ข้าวกินกับหยังแล้วก็แล้วเนาะค่ะว่าแต่
เท่านั้นตัว
ว่าแต่มีข้าว
อ่า แต่อาหารหลัก ของอาจารย์ใจเขมรนี่คันมีข้าวกินกับแจ่ว แจ่วลวกผัก
แม่นอิ่มโดนพร้อม
อาหารโปรดเลยบ่มีหยังก็สั่ง
อิ่มโดนพร้อม
อ่า ไปบิณฑบาตนี่คันบ่ได้ก็ต้องแจ่วดอกกระปุกหนึงหน่อย กินหยังก็ได้ดอกเอ้าอย่าไปซีเรียสมัน
บนบ่อาจารย์ไหม
ไสล่ะ
บนไม่ต้องกลับบ่
ไส
เห็นได้เห็นบ่ บนห้าม
บนล่าง
อืมบนล่าง
เออ บนล่างกลับ
เห็นแล้ว เห็นเห็นไหมนี่แล้วเห็นที่เขียนไว้ไหม
โอ้ บน
บนไม้ต้องกลับ
บนไม้ต้องกลับ
<laughs> บนไม่ต้องกลับ
ผม ผมเริ่มปวดหัวแต่นี่เลย
บานี้อ่ะบานี้เอาอ่ะเฮาก็เขียนไปว่าเอาเป็นบนล่างโลดเฮา
บนล่างเนาะ
เฮาเขียนเป็นบนล่างโลด
เฮ็ดจังซั่นโลด
อ่า ไปบนบวกล่าง บนบวกล่าง คันเอาตัวนั้น
ผมผมสิเขียนไปหมดได้นี่
ว่าอย่าไปเหมิด
แต่ว่าตัว
มันบ่ออกดอกอยู่ในหั่น
เอาเอาแต่หกศูนย์
เอาแต่พี่ ซุมนั้นอย่าไปเขียนเอาเหมิดเอาไปเพิ่นไปจับเอานี่จ้อง
<laughs>
จับบอกให้แล้วนี่หั่นน่ะ
อ๋อ
จับบอกให้แล้ว
อืม เครียดอีหยัง เป็นอีหยัง
จับบอกให้แล้ว
มันร้อน
แปดห้า
อย่ามาพิงกันมันร้อน
แปดเก้า
บ่มีห้องแอร์เด้ออยู่นี่ธรรมชาติ
นี่แหละมาอยู่เสียงจังสิได้หนังสือ
อ่า
เล่นแต่เกม
ท่านบ่ท่านเปิดเรียนนี่บ่
เปิดแล้ว มื้อนี้วันเสาร์
ในวันเสาร์นี่นะ
เอาไปพิพิจารณาเบิ่งเด้อเพื่อกันพิจารณาเบิ่งอันไหน
เอามา
พิจารณาเบิ่งเอา วงกลมไป สี่คู่ตัวไหนก็วงกลมไป บัดสิว่าอยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมหาคือบ่มีก็สิว่าเด้เนาะ ก็สิลงเบิดซุตัวมันก็บ่แม่นเด้ <laughs> เออสิลงเบิดซุตัวมันก็บ่แม่นเออเก้าคือบ่เห็นบัดสิว่า
สามสี่สองเจ็ดสองสามเก้า